สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะวันนี้จะเป็นคลิป V ไฟ ค่ะของ clan เมอร์บิวด้าไทแองเกิลค่ะ และเป็น clan โนวาค่ะ จะเป็นสายวิกเตอร์และสายริเคิลนะคะ เราจะมาดูว่าสอง deck นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ
ครับ ยิงชุบ โอเคครับผมจะเป็นพี่ยาเริ่มก่อนครับ จบห้าใบ
เปลี่ยนสาม
เปลี่ยนสามเช่นกัน แซนัมบรรยากาศครับ
เซน่าประกาศ น้องใหม่เมอร์วิด้าริเวีย
สัจวะไวท์ไทเกอร์
เทิร์นจั่วค่ะ ไลท์เซตหน้าจบการ์ดหนึ่งใบ เปิดห้าหาสาม ไม่เจอค่ะ ผ่านเลยค่ะ
เออสแตนครับแอนด์รอ ทำการไลฟ์เป็นอาราซีครับ ตัวเริ่มจากการหนึ่งใบแล้วก็ได้รับควิกชิล สกิลของอาราซีครับเปิดห้าสาม เจอวิกเตอร์ครับนำวิกเตอร์ขึ้นมือ สกอง ถ้าเราขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อทิ้งเป็นคิริคอลทิกเกอร์ครับ แล้วจะเลยอาราซีโจมตี แอท่าน
ไม่ป้องกันค่ะ
ไรเช็คคีย์ครับผลน้ำมันกับแวนการ์ด
ดอทิกเกอร์จั่วหนึ่งพลังแวน คลิกค่ะ
เปิดเลยครับ
เทิร์นจั่วหนึ่ง ไลท์ค่ะ ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งรีเดเคิลเวลหารีเดเคิลเวลสองใบจากกองขึ้นมือ
ครับผม
คอค่ะ เป็นรีเซลเต้ สกิลเปิด top deck หนึ่งใบค่ะ คอรีเซลเต้ค่ะ
ครับผม
อืม เอาเข้า soul ดีกว่าไม่ขอ เฮลลี่ค่ะ แมทเทิลเลยหมื่นแปดฮิตมีสกิล
โอ้ยโนกาครับ
ฮิลทิกเกอร์ค่ะ ฮิลได้ ทั้งหมดตกกับเรียกาศ
ดาเมจเช็คครับมีเกอร์ครับ
สองหมื่นแวน
ป้องกันหนึ่งหมื่นห้าพัน
ผ่านเลยค่ะ
พยายามไม่เสิร์ชเอลลี่หรอ
เออเอลลี่ด้วย ต้องเสร็จเอลลี่
โอเคครับผม ก็ต้องมาวัดวัดกันหน่อยแล้วล่ะ ตัวครับ stand and draw ทำการ ride เป็น น้องคอนโดสเตแล้วก็ตีเลยครับ เก้าพัน ที่ vanguard
ได้เข้าค่ะ
มาเถอะลูก เช็ค draw trigger ครับผลทั้งหมดกับ vanguard
draw trigger ค่ะ ทั้งหมดแวนตัวหนึ่ง
ผ่านเลยครับผม
stand จนหนึ่งใบ ride ไปนี้ค่ะ ฟาเลน่า เลือกเป็น force สองให้ vanguard
ครับ
รีเคิลวิวไม่เกินสองใบขึ้นมือ ขอจบบัตรหนึ่งทิ้งมือหนึ่งรีเคิลวิวไม่เกินสองใบ อ่ะ บัตรหนึ่ง รีเคิลวิวค่ะใบเดียวขอขึ้นมือ
โอ้
ได้เลยค่ะ
อ๋ออะไรตกใจหมด
โซบ้าสองใบ เป็นเกรดหนึ่ง กับเกรดสอง
ครับ
เป็นลอตเต้กับตัวเซตหน้า
เจ็ดหน้า
ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งรีเคิลวิว
ครับ
สองตัว ลอตเต้กับเซตหน้า
โอ้โห
แล้วก็ skill ลอตเต้ค่ะเปิด top deck เลือกเข้าโอ้
ครับ อันนี้คือทั้งกระดานเสร็จไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเป็นตัวที่ลงมาใหม่ ถ้าลง
battle เลยค่ะ
มาเลยครับ
สองหมื่นหนึ่ง บวกหมื่นสามหมื่นหนึ่งค่ะ
แรงซะด้วยสิ
ไอ้สองหมื่นหนึ่งบวกห้าพันสามหกสองหกสองหก
อ่ะสองหกใช่ไหม
ใช่ใช่สองขี บวกห้าพันแต่ถ้าสิบจะบวกหมื่น
ผมว่าต้องให้ พี จี แหละ พี จี ครับ ทิ้งเป็น ฮิลทิกเกอร์ครับ
ได้เช็คค่ะไม่มี ไม่มีค่ะ
มาแล้ว
ผ่านเธอเลยค่ะ
ให้แดมเดียวซะด้วย โอเค Stand and Draw ครับ ride ครับ เป็น Meteor Kaiser Victor เอ้ย Extreme สิ Extreme Battler Victor เอ็กซ์ แอล สองตัวหนึ่ง skill ครับ ลงสนามเปิดเจ็ด คอ Extreme Battler ไม่เกินหนึ่งใบ หก เจ็ด คอครับ เสร็จกลับมาคู่กัน นี่ครับ มีหนึ่งบาท คอครับ คอ battle ครับผมหมื่นสี่ตีลอตเต้ anti ก่อน soul blast หนึ่งครับตี vanguard นะ soul blast หนึ่งลุกหนึ่งตัว ลุกแล้วตัวเองบวกห้าพันเป็นหมื่นสามแล้วก็คนนี้ลุกบวก
เจ็บห้าพัน
สองหมื่นสี่ vanguard ครับ
ให้สองหมื่นเลย
วิกเตอร์ครับหมื่นสองสามไดอ่าหมื่นสองมี vanguard แล้วก็ counter blast soul blast ลุกหนึ่งคนลุก คนนี้ลุกกันสองครั้งครับบวกหนึ่งไดให้ให้ vanguard คนนี้ลุกครั้งที่สอง soul charge หนึ่ง
การได้เอลลี่ค่ะ skill เอลลี่เก็บเอลลี่กลับใต้กรอบเป็นสามสามค่ะ
เป็นสามไดเข้า
เอาเลย
สามใบเช็คครับใบแรกไม่มี trigger ใบที่สองครับฮิวฮิวไม่ได้เพียวพลังให้ไวแห่ง
อยู่ไม่ได้
ใบที่สามครับ ไม่มี trigger ครับ อันนี้สองหมื่นสี่ vanguard ครับ ใบแห้งหมื่นเก้า
หนึ่งเดียวไม่มี
หมื่นเก้าครับ เมื่อตีครับทิ้งมือหนึ่งทิ้งครับ stand rear guard ได้ใบหนึ่ง
เสพข้างหลัง
คนนี้โลคันที่สามครับอีกหมื่นแล้วก็ห้า พี จี สามหมื่นสี่ครับห้า พี จี
สามหมื่นสี่ ปล่อยเลย
โอเคครับผมจบเธอแล้ว
stand จั่วหนึ่งใบ ride รีดิเคิลค่ะ ฟอสสอง skill ค่ะ หยิบรีดิเคิลเดียวจากดอกสองใบขึ้นมือ
ครับ
ลงเซตหน้าเปิดห้าหาสาม ไม่เจอ เอลลี่ คิดก่อน ง่ายรีดิเคิลค่ะ โซบัสสองใบ ทิ้งรีดิเคิลเดียวจากมือหนึ่งใบ
ครับ
ชุบได้สองตัว
โอ้โห
แล้วก็เลือกหนึ่งสองสามสี่
ครับ
ห้าหกเจ็ดเสร็จให้หมดเลย
โอเค
ดันขึ้นหน้า
ลอเต้ลอเต้โอ้โห
เอาเราเต้เปิดหัวซองก่อน คอขวา
โอ้โห
สกิลขวา ยกใบนี้ยกใบนี้ขึ้น จั่วหนึ่ง ทิ้งหนึ่งใบทิ้งนี่เลยขึ้นเดียว
ครับ
ดันขึ้นหน้า แอทเทิร์นค่ะ สองหมื่นหนึ่งค่ะเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง สองหกด้วย ติดมาให้หมดเลย
ครับ อันนี้จะเป็นเฮียบอกสามหมื่นเป็นห้าหมื่นหกเนาะ
บวกสามหมื่น
อ่าแวนพดโนกาดเลย
สองขี
ครับ
ขีค่ะ
โอ้โหเรา
ขีแวน
เป็นสามคีย์แล้ว
พลังให้เอลลี่
ครับ
เซคันเช็คไม่มีค่ะอาขวา
สาม damage ครับ อันนี้เอาลง คีย์ครับผลลงกับแวน ไม่มี ไม่มีครับ ยืนสองหมื่นสองครับ
อันนี้สิบห้า มีอาตีไม่เข้าเหมือนกันผ่านเลย สิบห้ามีคอลัมน์บวกห้าพันเป็นยี่สิบไม่เข้า
อ๋อโอเค เดี๋ยว stand and draw ครับ ทำการ ride เป็น Extreme Battle Victor ครับ Accel สองจุดหนึ่งไป skill เปิดเจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ดไม่เจอครับ ขอไม่ได้ ไม่ตาม อุ้ยเพิ่งสังเกต นี่เราไม่มีน้องคอเหรอดิ คอลาซีครับ เปิดห้าสาม ไม่เจอครับ คอคิกไทฟูนครับคลิกลงสนามช่อง Excel เลือกยูนิตหนึ่งใบบวกห้าพันเลือกอาราซี
ฐานะไม่เต็มลุกไม่ได้นะ
ครับ ข้อ
มาเต็มเลย
อืม ข้อ แล้วก็ไป
บอกห้าพัน
ไม่บวกไม่บวกเพราะว่าต้องลง Excel หรือช่องแหวนเท่านั้น
โอ เอ็กซิล
สมัครหนึ่งครับ ตีเลยอาราซี เป็นหมื่นแปด
เท่าไหร่จ๊ะ
ถ้าไม่ฮิตลุก
ไม่มีติ๊กเกอร์
โอเค แล้วก็ battle เลยครับ อันนี้ตีครับ soul blast หนึ่ง ลุกอาราซีครับอาราซีมีการลุกใน turn นี้แล้วครับจะเห็นการลุกแล้วจะบวกห้าพัน อันนี้หมื่นสามครับบวกห้าพันไม่ใช่ skill vanguard ขอห้าพัน โอเค วิกเตอร์ครับ บาโซ เอ๊ยยังสิเอานี่ออกก่อน สองหมื่นสาม ขอหมื่นห้า
แวน
อ๋อใช่แวนลุกก่อน
สองสามขอหมื่นห้า อืมเอาคาค่ะบวกหมื่น
อ่ะครับรีเคิลถึงการเซฟก็จะบวกหมื่นอันนี้ตีครับ ก็จะบาสหนึ่งโซบัสหนึ่ง ลุกเห็นการลุกเกินสองครั้งแล้วครับสำหรับตัวนี้คนเดียวนะ ลุกเกินสองครั้งแล้วอันนี้ครั้งที่สองพอดี วันบวกได้หมื่นสองสามไร้ vanguard
หมื่นสอง ยี่สิบสองสามสองอ่ะสามสามค่ะ
เป็นสามใบเข้า
ทำได้เลย
สามใบเช็คครับ ไม่มี trigger ฮิวฮิวไม่ได้ด้วย
ยังไม่ได้ห้าเดม
ตารางให้อาราซี ใบที่สามคิให้อาราซีครับ อันนี้เป็นสามแปดสี่สามสองคีครับ สี่สามเท่ากัน
คิดก่อน สี่แปด
โอเค อันนี้ หมื่นสี่ครับเขาจะบาสหนึ่งลุก
อันนี้ไป
โอเค อาร์ สี่สามสองคีอีกข้างหนึ่งหมื่นเจ็ดแล้วลุกไม่ได้แล้วเราบาสหมด
ทิ้งมือหนึ่ง
หมื่นเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดก็เอานี้ไป
โอเคครับผมจบเธอแล้ว
จนหนึ่งใบค่ะ ไลท์ค่ะ
โอ้ยบังคับกาดทุกเลนเลย
คอสองหยิบขึ้นมือ ลอตเต้ค่ะ
ครับ
ท็อปเด็กหนึ่งใบสปีอาน่า คอตรงนี้
ครับ
ได้ค่ะ โซบัสสองใบ ทิ้งมือหนึ่งซีดีขึ้น เป็น ไม่ได้ มันต้องเกรดสองต่ำกว่าคิดแป๊บ เป็นใบนี้ ใบนี้
โอเคครับ
skill ค่ะ ยก จั่วหนึ่ง ทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งเลย call ค่ะ
โอเคครับผม
ในคอลัมน์เดียวกันมี unit อยู่บวกห้าพัน battle ค่ะ vanguard โจมตี skill
อันนี้คือเลือกให้พี่โอ๊ตเสพได้หมดเลยเนาะ
ใช่ ทุกตัวเลย พี่ยาเสร็จแล้วพี่โอเลย ไปเลยมาให้หมดเลย
สองสามสี่ห้าห้าตัวครับ
กี่ตัว บวกไปห้าหมื่น
<laughs>
เป็นสองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น
โอเค
สองที
อันนี้พี่โอ๊ตเป็นสี่หมื่นสอง ห้าหมื่นสามเนาะ เอ๊ะ ไม่ดิ หกหมื่นสาม หกหมื่นสอง เจ็ดหมื่นเจ็ด สองได้ครับ
ได้ใช่ค่ะ เออตัวนี้เห็นพี่โอเซฟด้วยมันจะบวกหมื่นถ้าพี่โอเซฟมา
ไม่ได้ พี่โอ๊ตไม่ได้จะเสพ พี่โอ๊ตโดนบังคับเสพครับ
ฮิว พี่ยาฮิวก่อน
โอเคฮิวก่อน
ผลทั้งหมดกับ vanguard
โอ้โห มาเลย ฮึบ
ฮิวค่ะ
โอ้
ฮิวได้ด้วย
ไม่เป็นไร พี่โอ๊ตก็ยังมีฮิวอยู่เหมือนกัน
ผลทั้งหมดกับ
ใช่ไหม
vanguard เหมือนเดิม
โอ้โห แล้ว double heal ซะด้วย
อืม
โอเค ฮิวเพื่อเราสองใบ เหลือใบเดียวละ <laughs> damage check คีย์ครับบนลงมากับ van ใบที่สองครับ heal trigger ครับ heal ได้ด้วย พลัง vanguard <laughs>
เป็นเท่าไหร่นะ
เป็นสามหมื่นสามเอ้ยสามหมื่นสอง
อันนี้จะเป็นสองหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งบวกห้าพัน สามหมื่นหกตี van ค่ะ สองคิ
สามหมื่นหกเอาคุกชิวไป
หาเลยค่ะ
โอเค แต่พี่ว่า stand and draw แต่พูดตรงว่าไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนี้ได้แค่ ride accel สองจัว
ตัวนี้เสร็จไม่ได้ มีมีมีเสร็จได้
สามสี่ห้าหกเจ็ดข้อ อันนี้ครับ แล้วก็ ก็ก็หมดละ มีแค่นี้เลย battle ครับหมื่นสาม vanguard ขอห้าพัน
ตกทีก่อนแล้วกันได้ง่ายๆ ไม่มี
อันนี้หมื่นสี่
เจ็บบวกหมื่น
อันนี้ตีหมื่นตีหมื่นสามสวัสดหนึ่งลุกเป็นหมื่นแปดอันนี้ลุกมาบวกหมื่น
หมื่น
สองหมื่นสี่ vanguard
สามสาม ห้าสาม
สองหมื่นสี่
อ่า สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่คิดแป๊บงั้นอันนี้ไปก่อน
สองหมื่นห้าโอเค vanguard บาโซ ลุก อันนี้ลุกครั้งที่สอง soul charge หนึ่ง แล้วก็เห็นลุกครั้งที่สองพอดีบวกหนึ่งได้ อันนี้ที่ทายไงแดม หมื่นสองสามได้
สามสาม
โอเคสามได้เช็คครับ ไม่มี ไม่มี draw trigger ครับพลังขอจั่ว สามหมื่นสี่ครับ ตี vanguard
พีจีทิ้งฮิว
ไม่ปล่อยได้ก็ไม่ยอมปล่อยแล้วเราผ่านเลย
Stand จั่ว ลงรีเซลเต้ค่ะ top deck หนึ่งใบ อืม เลือกเข้า soul
ครับ
มา turn เลย counter blast หนึ่งค่ะ เอาเกรดสองมาเสพหนึ่งตัว มียาบวกไปหนึ่งหมื่น ยี่สิบสามสองขีเห็นเสพตัวนี้บวกหมื่น
สองได้ครับ
ได้เช็คเอาขวา second check ต่อ ตัวหนึ่ง ให้ให้ลอตตี้ค่ะ
ครับผม
ตีค่ะสองหมื่นสองขี
ป้องกันครับ
ตีค่ะ สามหมื่นอ่าสองหมื่นสามสองขี
พี จี ครับทิ้งแจ็ค
พันเลย
สแตนครับผมโจหนึ่งใบ ไม่ไรครับ คอแจ็ค แล้วก็มีแค่นี้แหละ แจ็คบวกหมื่นครับ เป็นสองหมื่นสี่ vanguard
สองแปด
van ตีครับ บัสโซ ดีไหม ไม่ดี ไม่กดแล้วกันหมื่นสองได้เข้าด้วย มีสองไลท์ด้วยไปเลยเลย
ของไหนยี่สิบสาม
twin drive ครับ คีให้แจ็คเลย แจ็คก็เป็นสองหมื่น second check ไม่มีครับ อันนี้ตีครับ soul blast หนึ่งลูกแจ็คโดยบวกห้าพันหมื่นแปด vanguard
ไม่มีขึ้นวิว
แจ็คตี
พีจีค่ะทิ้งเข้าขวา
อ๋อจบ turn
เทิร์นจวนหนึ่ง เปิดห้าสาม
แล้วก็ทิ้งอ่ะ
ใช่แล้วก็ทิ้งจะรีกองเลย
โอ้ย
ขอรับในการมี unit อยู่บวกห้าพัน van ตีค่ะ เป็นอยู่ที่ สิบสาม อืมตี van
ดึงไหมเจ็บไหม
ดึงไม่ได้ต้องเล่น normal order เธอนี้
อ๋อ งั้นเป็นหมื่นสามงั้นก็ ป้องกันเป็นสองไร้
ไม่มี ขีข้าง สองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่งบวกห้าพันสามหมื่นหก vanguard
โอกาสครับ เอื้อ ตายครับผม
ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิป fight ค่ะระหว่างรีดิเคิลค่ะและโนวาแกปเปอร์ค่ะก็เป็นเบอร์มิด้ารีดิเคิลชนะโนวาไปนะคะสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอายามะด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะวันนี้พี่โอกับพี่ยาขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย